สวัสดีค่ะ มาพบกับ EYE SMiLE เหมือนเดิมนะจ๊ะ วันนี้ไออยู่ที่วังโพแคมปิ้ง ไอมาหาเพื่อนที่กาญจนบุรี แต่ทีนี้เพื่อนจะมีเซอร์ไพรส์ไอก็มาถึงแคมป์ปุ๊บไอเจอน้องช้าง นี่คือสิ่งที่เพื่อนอายจะเซอร์ไพรส์อาย แต่จะบอกไว้ก่อนเลยว่า นางกลัวช้าง แล้วนางจะมาเซอร์ไพรส์อาย ซึ่งอายอ่ะชอบการขี่ช้างมาก เดี๋ยวไปดูหน้าอีกคนที่จะเซอร์ไพรส์อาย โฉมหน้าเพื่อน โฉมหน้าเพื่อนที่จะเซอร์ไพรส์อาย แต่นางกลัวช้างจ้า
กลัวที่ไหน
เออ
ไม่ได้กลัว น้องเขาให้อยู่ระยะไกล
เออเออเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้เลยเดี๋ยวรู้เลยเนี่ยจับไหมจ้ะน้องช้างน้องช้างมารอแล้ว
เชือกนี้ใหญ่หน่อย
เชือกนี้ใหญ่หน่อย ใครก่อนอายก่อนนะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวนะแป๊บนะคะ เดี๋ยวนะ ขอยืมแตะไหล่ ชึบ ชึบ จ้าเอ มาเร็ว ตัวเองพาไปเที่ยวนะ ไปขี่ช้างกันครับผมไปเร็วเดี๋ยวน้องช้างจะพาเลาะ <laughs> ไม่กลัวเองไม่กลัวไม่ใช่ไง แป๊บนึงจ้า <laughs> สู้ๆสิริวัลเอ้ยไม่กลัว ไม่กลัว ไม่ใช่ เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ น้องเดินขึ้นทางนี้เหรอคะ น้องเดินขึ้นทางนี้เหรอคะ อ๋อน้องกินหญ้า ให้น้องกินให้น้องกินก่อนก็ได้ค่ะ <laughs> นาค่ะเซอร์ไพรส์จ้ะ <laughs>
อันนี้เราไปโดยที่
ไม่เดี๋ยวพี่เขาเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เขาก็ขึ้นมา เก่งจังเลยครับ เก่งมากๆเลย แล้วตัวนี้น้องชื่ออะไรคะ เกษลิน เกษลินอ่าแต่ว่าตัวเมียแน่เลย ว้ายคนสวย คนสวยไปไหนคะ ตัวเองรถมา เป็นไงบ้างคะ บ้านนู้นอะเออ
ไม่เป็นไร
หน้าหน้าคนย้อนแยงอะ เกษลิน ฮึบ ไปแล้วค่ะ แล้วประเด็นคืออะไรรู้ไหม ประเด็นก็คือว่าในทริปเนี้ยอีกหนึ่งคนกลัวช้าง และกับอีกหนึ่งคนกลัวความสูง และซึ่งมาอยู่ด้วยกัน อีกคนกลัวช้างอยู่ทางนู้น แต่อีกคนกลัวความสูงคือ อยู่หลังกล้องคุณ เป็นไงล่ะทริปเซอร์ไพรส์เพื่อน เจออายเซอร์ไพรส์กลับจ้ะ มีกิจกรรมเยอะมากจริงๆนะ แต่คือวันนี้อายมาก็เรามาถึงก็ประมาณโอ้โหก็เกือบเย็นแล้วนะ เพราะกิจกรรมจะสิ้นสุดแค่สี่โมงเย็น ก็จะมีอาบน้ำให้น้องช้าง แล้วก็จะมีขี่ช้าง แล้วก็จะมี เอ ที วี แล้วก็กิจกรรมทางน้ำ น้องแวะกินตลอดทางเลย มันน้องหิวอ่ะ น้องหิวแหละดูออก happy ที่สุดเลยกับการขี่ช้างที่วังโพแคมปิ้งในวันนี้ เพื่อนที่แสนจะรักช้างเป็นชีวิตจิตใจ <laughs> เอาดิ เอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้ว
แม่
เธอจะลงแล้วจ้าฮึบ
สบาย
เออเออ เอาแล้ว
แบะ
ไปเลยจ้าเดินไปเลยจ้า
น่ารัก ผมน้องอะน่ารัก
น้องดูไหมเป็นไงบ้างคะความรู้สึก
ชิวๆมาก
สื่อให้เห็นนะ
กล้ามหน้าท้องได้มาก สามสิบนาที เพราะเก่งตลอดเวลา
ได้ซิกแพคเลยวะ
ใช่
เกซิลินนี่น่ารัก เหมือนท่อนี่เลยอะท่อแอร์ที่ปล่อยแอร์อะ ไปดูดิ ขอบคุณนะคะที่พาเราไปเดินเที่ยวอ้าวไม่ให้จับแล้วอะ bye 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 นะ เก่งมากเลย หลังจากที่เราขี่ช้างเสร็จแล้วไปซื้อของมาทำกินกันวันนี้ไปจ้าไปเลย
ไปค่ะ
โพแคมปิ้งที่นี่กิจกรรมเยอะมากนะคะ คือไม่ว่าจะเป็นการขี่ช้าง อาบน้ำช้าง แล้วก็ขับรถ เอ ที วี ถ้าใครนะคะที่แบบว่าวันหยุดสุดสัปดาห์หรือว่าวันแบบพักผ่อนอะไรเงี้ยไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนอายแนะนำเลยค่ะ ที่วังโพแคมปิ้งจังหวัดกาญจนบุรีนะคะค่ากางเต็นท์คนละ หนึ่งร้อย บาท ปกติอะน้องจะมาอาบน้ำตอนช่วงเวลา เก้าโมง แล้วก็อีกเวลานึงคือช่วงเย็นตอน สี่โมง สามารถถ่ายรูปกับน้องได้ อาบน้ำน้องได้เนาะใช่ไหมคะ แล้วก็ขี่หนูได้เนาะเนาะแอปเปิ้ล น่ารัก นะแล้วก็จะมาเจอน้องแอปเปิลเจอน้องๆแบบนี้อ่ะไปเลยค่ะ ไปอาบน้ำเร็วไปเล่นน้ำเลย ดูสิ ตัวเก่ง คือน้องน่ารักมากไปแล้ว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  อาจารย์ เออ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  ดูดิ เฮ้ยมันทำอะไรกันอ่ะ
เอาน้องเล่นกัน
<laughs>
เขาขำกูอีก
แต่อันนั้นกำลังจะอึ เขาคุยอะไรกันล่ะเขานินทาเราอยู่หรือเปล่าอ่ะน้องนินทาเราอยู่ไหมอ่ะเขาจะต้องเมาส์เราอยู่ด้วยดูดูดิ น้องกำลังเมาส์เราอยู่หรือเปล่าอ่ะ เออเอาเขาคุยกันอ๋อมีตรงนู้นอีก
มึงว่าเขานั่งนานไปไหม
<laughs>
เออ แต่เปิ้ลก็ว่าเขานั่งนานไปนะ แต่แป้ว่า
<laughs> เออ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 
ว่าเราอย่าไปกวนเขาเลย
<laughs> ไปแล้วไปแล้วอันนี้ป้าแป้อะ
อันนี้แป้ ดูผมแป้ดิ
<laughs> นึกถึงคลิปที่ถ่ายเมื่อวานนี้เลย เออ ดูสิ